สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มสงสัยในตัวเมียเลยแอบพาลูกสาวไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ถูกหมอเชิญกลับบ้านซะงั้น สื่อจีนตีข่าวชายที่อาศัยอยู่ในมณฑลเหอหนานประเทศจีน พาลูกสาวตัวน้อยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่โรงพยาบาล แต่เมื่อหมอได้เห็นทั้งพ่อและลูกสาวก็ตัดสินใจเชิญทั้งคู่กลับบ้านทันที เรื่องราวมีอยู่ว่านายหลู่ได้อ่านบทความมากมายบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่รักและเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางสายเลือดและสิ่งเหล่านั้นก็นำไปสู่การเสียศรัทธาในชีวิตแต่งงานของเขา เนื่องจากเขากังวลอยู่เสมอว่าภรรยาจะนอกใจและลูกสาวอาจไม่ใช่ลูกแท้ๆของตนเอง วันดีคืนดีผู้เป็นพ่อตัดสินใจพาลูกสาวไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่โรงพยาบาล แน่นอนว่าเขาปิดเรื่องนี้เป็นความลับไม่ให้ภรรยารู้ แผนของเขาคือพาลูกไปตรวจอย่างเงียบๆ แต่สิ่งที่ทำให้แปลกใจคือเมื่อหมอเห็นใบหน้าของเขาและลูกสาว ก็หัวเราะออกมาแล้วบอกให้เขากลับบ้านได้เลย ไม่จำเป็นต้องตรวจอะไรทั้งนั้นและนั่นทำให้เขาเกิดการงุนงงและยังไม่เข้าใจการกระทำของหมอ หลังจากนั้นเขาก็ได้แชร์เหตุการณ์ดังกล่าวลงในเพจส่วนตัว พร้อมรูปภาพของตนเองและลูกสาวตัวน้อย เพื่อขอความคิดเห็นจากชาวเน็ต และในที่สุดก็ได้คำตอบที่ถูกใจจนยิ้มออกอีกครั้ง โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เข้าใจได้ในทันที ถึงเหตุการณ์ที่หมอปฏิเสธการตรวจเลือด เพราะมองแวบเดียวก็เห็นชัดเจน ว่าพ่อลูกคู่นี้เหมือนกันราวกับหล่อหลอมมาในแม่พิมพ์เดียวกันโดยชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิเช่น ทดสอบอะไรอีก ดูเหมือนมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันขนาดนี้ อีกความคิดเห็นบอกว่าในที่สุดภรรยาของคุณก็จะรู้ ดังนั้นจึงอย่ากังวลหรือระแวงเกินไป อีกความคิดเห็นบอกว่าแม้แต่ท่ายืนยังเหมือนกันเลย อีกความคิดเห็นบอกว่าฉันขำแทบตาย พ่อคงดูหนังมากเกินไปเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ